ชอบมากคิดถูกจริงที่ทำคือมันมีความเข้ากับหน้า เวลาแต่งหน้าคือแบบ เลิศ before after เป็นยังไงนี่ เอาให้เห็น เอาให้หน้าสดก็รอดอะ
อกหักเจ็บกว่านี้นะคะ
สาบานว่าจะไม่ทำอะไรอีกแล้วในชีวิต
ตอนนี้คือภูมิใจมากในการทำดั้ง สวัสดีค่ะมะเขือค่ะ ดารานักแสดงนางแบบไลฟ์โค้ชชื่อดังท่านหนึ่ง ตอนนี้มะเขือก็อยู่ที่ The Art Clinic ค่ะ ก็วันนี้จะมาทำจมูก Open นะคะ แบบอยาก Open my heart แล้วก็ my ดั้งด้วยอะค่ะวันนี้ ก็จริงๆ จมูกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือเป็นคนที่สวยอยู่แล้ว แต่แบบเฮ้ยสวยอยู่แล้วมันไม่พอปะมันต้องสวยขึ้น สวยขึ้นไปอีกอะค่ะ ทำไมถึงอยากทำที่ The Art Clinic ใช่ไหมคะ ก็แบบคือที่นี่ปัวและรีวิวเขาเยอะเขาแน่น แล้วคือเป็นคลินิกที่ใหญ่นะคะ แล้วก็น่าเชื่อถือด้วย ส่วนจมูกที่พี่เอามาเป็น ref เหรอคะ ก็นี่ค่ะ Asian สายฝอค่ะแบบ แซบๆยั่วๆนัวๆกรุบก็รู้สึกว่าทรงเนี้ยมีความเป็นจมูกเราที่โด่งขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้น คือถ้าทำอันเนี้ยผู้ชายต้องเข้าแบบ ไม่หยุดพูดแค่นี้ดีกว่า ใช่ไหม หลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอกิฟต์นะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความมั่นใจที่อยากจะทำมากขึ้นน่ะ เพราะตอนแรกอ่ะกล้ากลัวๆอยู่ เพราะทุกคนกลัวว่าจะปลอมกลัวว่าจะโป๊ะ แต่ทีเนี้ยด้วยความเป็น open ก็เลยปรึกษาคุณหมอ คุณหมอบอกว่านี่เดี๋ยวจะเก็บฮัมไว้ คุณหมอเก็บฮัมอ่ะ คือแบบคือคุยกับคุณหมอปุ๊บแล้วเราเห็นภาพเขาเห็นภาพเดียวกับเราอ่ะ ฉันร้องกรี๊ดเลย ฉันบอกคุณหมอทำเลย แกไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เคยดูแต่ในหนัง
เจ็บ แต่ว่าอกหักเจ็บกว่านี้นะคะ อันนี้เจ็บแล้วสวยขึ้น แต่อกหักเจ็บแล้วต้องไปกินเหล้า
วันแรกของการทำจมูกนะคะ ไม่มีเขียวไม่มีบวมไม่มีใดๆ มีแต่เลือดนะคะ วันที่สองเริ่มบวมแล้วนะคะ เฮ้ยหน้าอย่างนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนแบบหน้าเด็ก <laughs> เอาตรงๆเนี่ยกลัวแอบโป๊ะกลัวไม่สวยมากตอนเนี้ยเป็นความจิตประสาทหลอนของเราเองอะแต่ถามทุกคนเลยมึงกูจะสวยปะเพื่อให้การ confirm กับเพื่อนว่ามึงจะต้องสวยแน่นอนสิ่งที่กูอยากได้ยินคือคำนี้แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปถอดเฝือกน้องอยู่กับเราประมาณ4 วัน แล้วก็เอานี่ด้วยออกด้วย มันยังมีความเป็นจมูกเราอยู่ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปซะเลยซะทีเดียวลองรู้สึกว่ายังเห็นความเป็นเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่โด่งขึ้น ก็ยังมีความรวมบูมอยู่ ลงลงอีกมันจะเชิดไปไหน วันนี้วันที่ 9 วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มเล็งเห็นความสวยของตัวเองมากขึ้นอะ วันนี้วันที่ 19แล้วปะ ไม่โป๊ะใครจะรู้ว่าทำดัง
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed,
4 เดือนค่ะ
got me starry.
ไหว้เลยอย่ายุบไปกว่านี้อีก เพราะมันจะธรรมชาติไปแล้ว คือมันมีความเข้ากับหน้า เวลาแต่งหน้าคือแบบเลิศมีมุมมีสันมีคม เวลาแบบหันโค้งหันข้างถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย ดูมีความน่ามองมากขึ้น หมอคือทำอะไรดีขนาดนั้นแล้วมันยุบเร็วมาก ปะไปเลยค่ะ before after เป็นยังไงนี่ เอาให้เห็น เอาให้หน้าสดก็รอดอะแต่พี่เป็นคนที่แบบมั่นกระโหลกในทุกๆหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งมีดั้งขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ายิ่งมั่นเข้าไปอีกอะมึงเข้าใจปะดีเวอร์อะ คือแบบชอบมาก คิดถูกจริงที่ทำสวยก็คือสวย เป็นการสวยแบบเชิงประจักษ์ สวยจริง นี่ก็คือคนที่ดูแลเรานะคะ ตอนทำดั้งเนยเป็นไงมั่งตอนนั้น
มึงทรมานมาก มึงบอกว่ามึงไม่อยากทำแล้ว เจ็บไม่ไหวมึงไม่น่าทำเลย กูสาบานว่ากูจะไม่ทำอะไรอีกแล้วในชีวิต
ตอนนี้คือภูมิใจมากในการทำดั้ง และรู้สึกว่าคิดถูกมากๆจริง ทุกคนคือถามกันเข้ามาล้นหลามว่าพี่มะเขือทำดั้งที่ไหนทำไมมันเข้ากับหน้าขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าพี่มะเขือทำที่ The Art Clinic ค่ะ ทักทายเขาก็ไปนะคะ แล้วก็อย่างพี่ทำ The Art Clinic เนี่ย พี่ก็เอารูปไปให้เขาประเมินทำทรงนี้ได้ไหมส่ง reference ส่งอะไรไปให้เขาดู พี่แนะนำลองไปถามก่อนเผื่อเขามีโปรโมชั่นอะไรยังไงสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันมาถึงตอนจบนะคะ บ๊ายบาย